เปรียบเทียบตำรวจเนี่ยเห็นไม่ชัดอะ
อืม
แล้วเปรียบเทียบใครดีอ่ะ
เปรียบเทียบวงการสงฆ์ดีกว่า
อืม
อ่า
พระเนี่ย เขาให้มีแค่ สบงจีวรอังสะบาตรกาต้มน้ำห้ามแสวงหาทรัพย์สินอะไร
อืม อืม
นอนในที่นอน ห้ามอ่อนนุ่ม
ครับเสื่อนอนเสื่อครับ
นะ เออ แต่ก็ไปควบคุมไม่ได้เห็น
ครับ
อืม
ต้องมีอะไรต่ออะไรกันเยอะแยะแสวงหานะ
พากันรวยนะเดี๋ยวนี้นะ อืม
ไอ้ตำรวจมันก็ปุถุชนคนธรรมดาพอมีอำนาจหน้าที่
อ่า
พอเงินเดือนก็อ้างว่าเงินเดือนน้อยแต่ที่จริงมันก็
น้อย
เป็นความโลภเฉพาะบุคคล
ใช่
ถ้าจะหา
แต่เขาสมัครใจเข้ามาเป็นตำรวจหรือไงเงินเดือนน้อยเขาก็ต้องทำหรือเปล่า
อืม
เป็นคุณคุณรับไหมล่ะคุณพชร์ให้
มัน
ไม่
ตังค์คุณอะร้อยล้านอะคุณเอาไหมล่ะ
ฉันเป็นคนตรงฉินฉันรับ
นี่ รับไหม
<laughs> คุณก็รับเห็นไหมล่ะคุณก็รับคุณพชร์
รับ ตรงฉินแต่รับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง